เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้คุณอยู่กับเกม Vector นะฮะ ซึ่งมันเป็นเกมเหมือนหนีผู้ร้ายอ่ะ อืม ผมก็เพิ่งเล่น ความจริงเล่นตั้งนานแล้วแหละ แต่ว่าหัวร้อนลบทิ้งหลายรอบมาก ก็คือผมอยากเล่นเป็นผู้ล่า เนี่ย อยากเล่นเป็นผู้ล่าต้องขาดอีกห้าสิบดาว อันนี้ผมจะมาห้าสิบดาวกัน ซึ่งผมจะ หาด่านที่แม่งเล่นง่ายสุดๆอ่ะ โดยเฉพาะด่านนี้แหละ มา เอาไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันไม่สมควรที่จะเปย์อ่ะ คือมันต้องเก็บให้ครบจริงๆอ่ะ บางด่านที่ผมเก็บไม่ครบมันก็หัวร้อน เฮ้ย สวยเลย โทรศัพท์โง่พอดี ตรงมันไม่ใช่เชิงว่าโทรศัพท์โง่นะทุกคน โทรศัพท์มันกากอ่ะ ทุกคนเห็นคือภาพแม่งคือแบบโลมากอ่ะ อุ๊ย อือหือ ไม่ได้ฮะ คือผมต้องการเก็บให้ครบทุกอันนะ อาจจะไม่ค่อยมันนะทุกคน แต่ว่า ผมต้องการทำสามดาวอะ พูดง่ายๆอยากได้สามดาว ขึ้น ขึ้น อ๋อ ขึ้นไปปลาย skill โดดตีลังกาสวย สไลด์ เออ ตอนนี้ได้วะ ขึ้น ขึ้น กระโดด เออ skill ได้วะ อืม รอไปทุกคน วิ่ง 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 อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก กระโดด ครบทุกอันเถอะ เออ สวย ยึบ สไลด์ลง ตัง เออ กระโดดประมาณตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย อืม ตรงนี้ แปะ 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 สวยครับ สวย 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 ผมจะได้สามดาว เอ้ย สามดาวแน่ สามดาวแน่ ตอนนี้ไม่พลาดเลย สวยครับ นี่คืออะไรอ่ะ มอทิกโนโฆษณา ผมว่าต้องเป็นเวอร์ชั่นเต็มแน่ ไม่เชื่อลองดู ที่มันเสียตังค์อ่ะ เป็นเวอร์ชันเสียตังค์ที่เป็นเวอร์ชันเต็ม นั่นไง ไม่ใช้เว้ย ไปร้านซื้อยี่สิบบาทแล้วผมจนโถ สามดาวแล้วทุกคน เพิ่มมาสองดาว ต้องเออ เล่นด่านนี้ได้นะ ตอนแรกผมจะไม่ซื้อสปาย skill แม่งแพง ผมจะเอาไว้บางทีก็ไปปลดล็อกได้นะ แต่ผมก็ลองลองดูก่อน ตอนนี้ช่วงโควิดระบาดทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วย ผมโคตรเบื่อเลย ยิ่งมาเจออะไรอย่างนี้อีก กักตัวอีก ร้านโทรศัพท์ก็ปิดอีก เออ อันนี้ต้องโชว์ไปหนึ่ง step ยังไม่มีตรงไหนยาก ถ้าตรงไหนยากแล้วผมจะค่อยมาศึกษาแล้วกัน ทุกคนเห็นภาพ slow ว่าผมไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรเลยนะ คือมันเป็นที่เครื่องนะทุกคน ภาพค้างอะ มันเป็น เออ ก็ไม่น่ากระโดดเลยเวน กระโดดแล้วมัน มันจะพลาดไง เลยไม่หูฟังเวน ล่วงตลอด โต๊ะดีๆไม่มีนั่งอ่ะ ลงธรรมดา กระโดดหนึ่งทีแปะแปะเออเออตรงนี้ก็เล่นยากอยู่นะ ผมอยากได้ความเร็วอ่ะทุกคนแต่ตรงนี้ก็ลงมาปกติ มันชนว่ะ รำคาญไอ้นี่แหละคือกูจะเล่นดีๆเล่นไม่ได้สไปเดอร์แมนมาว่ะสไปเดอร์แมนหรือกบแมนวะน่ะ เรียกว่าฟร็อกแมน จึ๊บโอ้ ตะกี้ผมกดแล้วนะมันกดไม่ติดจะไม่มีข้ออ้างอะไรมากมายอันนี้ ดูจากทรงแล้วผมว่าต้องกระโดดจากไอ้แท่นนี่แหละ ผมว่านะ ชึบนี่นะ ชึบอีกหนึ่งทีชึบนี่นะ แตกไปผมไม่รู้ข้างล่างมันมีอะไรหรือเปล่า โอ้ข้างล่างต้องมีอ่ะเล่นอย่างเงี้ย ฟึบวิ่งไปวิ่งไปแต่ความเร็วแสงกระโดดหนึ่งทีจะไม่ถึง ข้าวครับ ท่าโอ้เล่นท่าไม่ติดเล่นท่าตรงนี้ท่ายังไม่ได้ปลดล็อกท่าจะอยู่ตรงนี้หมดเลย โอ้โหตะกี้ผมต้องขึ้นโต๊ะนะ ตะกี้ต้องวิ่งให้เร็วแล้วก็รอที่จะขึ้นโต๊ะกระโดดตรงนี้มั้ย ไม่ได้วะต้องไปไปปลายหน่อยเออ พูดไปก็ไม่ได้อะไรหรอกทุกคน <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดทำไมนะแต่ผ่านมาได้ก็ถือว่าดีแล้ว คือมันตรงเนี้ยมันยากมันไม่ใช่ว่าที่จะต้องแบบ วางไอ้พวกไอ้พวกที่ไล่ตามแบบนะทุกคน มันยากตรงที่ว่าต้องทำตามภารกิจบ้าบอเนี่ยเพื่อให้ได้สามดาว ซึ่งผมหัวร้อนมากคือหัวร้อนบ่อยมากเพราะว่าบางทีก็กดไม่ติด ไอ้เกมเนี่ยภาคแรกอะ คือบั๊กเรื่องนี้บ่อยมากอะคือกดไม่ติดอะ คือกดวิ่งกลายเป็นสไลด์เฉยอะแล้วมันช้าโดนจับตัวรำคาญมาก อันนี้ไม่ต้องกดอะไรผมจำได้ กระโดดหนึ่งที กระโดดไปหนึ่งที ชึบกระโดดหนึ่งทีโดดหนึ่งทีตอนนี้ไม่ต้องมีอะไรมากฟึบสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน กระโดดไป ขึ้นรางขึ้นรางตรงนี้ต้องขึ้นรางจะได้ตรงนั้นนะ ว่าต้องกระโดดอะ ไปข้ามเดิมเป๊ะเลยอะ เพราะว่าที่ผมคำนวณไว้มันไม่ใช่ความจริงว่ะ อืม เกือบไม่ผ่าน อืมแปะ มันจะมีช็อตหนึ่งต้องระวังด้วย ต้องให้เราขึ้นโต๊ะ โดด อุ๊ยอุ๊ยโอ้ไม่ผ่าน โอ้โหอุตส่าห์คำนวณมาเป็นอย่างดี เนี่ยทุกคนผมถึงไม่ซื้อ skill อะ เพราะแม่งไม่เคยผ่านเลยอะเก็บอะไรอย่างเงี้ยต้องเก็บให้ครบก่อนอะผมถึงจะซื้อ skill อะ ตอนแรกผมก็นึกว่าซื้อมาเท่นะ ที่ไหนได้ต้องทำ quest ว่ะ โคตรรำคาญนะทุกคน รำคาญจัดอะ แล้วก็ยังเล่นนะ ถ้าเกิดมันไม่ต้องมีอะไรให้ทำเยอะขนาดเนี้ย ผมยอมที่จะเล่นทั้งวันนะ แต่ก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละ มึงค้างจัดๆเลย เอ้า กูจะขึ้นนี่ควายเอ้ย นี่แหละทุกคน หัวร้อน ไม่ได้หัวร้อนโทรศัพท์หรอก มันอืดอะ คือมันอืดมันยิ่งดีนะทุกคน เพราะว่า ไอ้พวกคนตามเรามันก็จะอืดด้วย เราจะได้แบบจำได้ว่าอันนี้เกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ อืม ไม่ได้รับประทานผม เห็นไหมมันวิ่งโคตรไวอะ โกงว่ะ อืม มันโปร เล่นแล้วหัวชวนหัวร้อนอะนะ ใครอยากมาหัวร้อนอ่ะ อืม เกมเนี้ยได้เลย แต่ต้องสำหรับคนเล่นกากๆแบบกะจังหวะโง่ๆแบบผมอะนะ จะเล่นแล้วหัวร้อน ใครกะดีๆไม่ต้องหัวร้อนก็ได้ โอ้ย ควายเอ้ย ไอ้นั่นก็โง่ตามผม เห็นแทงน้ำให้ขึ้นนะ จังหวะนี้เราจะขึ้นเราไม่ทำอะไรบ้างดีกว่า ดูซิว่าจะเป็นยังไง เออ มันก็อย่างนั้นน่ะ เออ งงว่ะ เฮ้ย งงเว้ย จอนี้สวยครับ สวยครับ ท่าหมาไป นี่เน่ วิ่งฮะ วิ่ง ฝนจะตกด้วยนะ กระโดด โอ้โห ไม่ ไม่ได้ ท่าแรก ท่าแรกใช้ไม่ได้ ตัวนี้แหละ ขึ้นโต๊ะ เออ ผมไม่รู้จะทำสามดาวทำไมวะ เออ ไม่รู้จะทำสามดาวทำหาอะไร ดูว่ามันจะเป็นยังไง ตานี้เล่นมา ผ่านแล้ว ผมไม่รู้ว่าตานี้จะเป็นยังไง ดูก่อน ดูก่อน ขาดมาสองอัน สองอันตรงที่กระโดด ตัวกระโดดกับไอ้แท่ง ดูที่ด่านใหม่เล่นได้เปล่า เห็นมายังเล่นด่านใหม่ไม่ได้ โคตรเบื่อ อย่างนี้แหละ แทนที่มันจะให้กูเล่นตลอดเอ็มสองพันใช่ป่ะ สิบแปดดาว แล้วคือมันรับฟรีไม่ได้นะทุกคน รับฟรีคือดูโฆษณา แล้วมันไม่มีโฆษณาให้ดูอ่ะ ผมไม่รู้ว่าผมทำผิดอะไรหรือเปล่า มันไม่มีโฆษณาให้ดูเฉยเลย ผมจะลองเล่นอีกตานะ จะตาสุดท้ายของคลิปนี้แล้วล่ะ หูฟังแม่งก็ยาวเกิน อืม เดี๋ยวก็ไม่ได้ยินอีก เหมือนโมโหใครมานะ แต่เกมนี้มันทำให้เครื่องผมร้อนได้อะ รวมทั้งผมก็ร้อนด้วย แต่มันมีช็อตยากอะคือผมไม่กล้าซื้ออะคือมันเปลืองตังค์เปล่าอะทุกคน ผมไม่ไม่กล้าซื้อเลย มันไม่เหมือน Subway Surfers นะ Subway Surfers คือเก็บ สกอร์อันนี้คือมันต้องผ่านหาอะไรด้วยอะ ต้องทำสามดาวให้ได้อะ เพราะว่าที่ผมจะทำสามดาวด่านนี้คือไอ้ เวนเอ้ย เออที่ผมจะทำสามดาวด่านนี้คือ ด่านดูแล้วมันง่ายกว่าด่านอื่นที่เคยทำอ่ะ ไม่ต้องทำแล้วเดี๋ยวบ่นมากแล้วก็อันนั้นอีกลืมแบบตะกี้แหละ ปีนไม่ไหวเลยนะ รู้สึกเหมือนเขาจะน้ำหนักเยอะเกินไปแล้ว ฝนตกแล้วทุกคนที่บ้านผม ยิ่งไอ้โรคโควิดระบาดอีก โอ้ย ผมว่าช็อตนี้มันต้องกระโดดแล้วว่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้โอ้เก็บยังไงวะ คือมันขาดอันเดียวมันก็ได้ศูนย์ดาวนะทุกคนเอ๊ะมันก็ได้หนึ่งดาว อันนี้แหละคือที่น่าแบบโมโหเลย คือขาดแค่อันเดียวอะซึ่งผมหาทางเก็บไม่ได้อันนี้ก็โง่อีกแล้ว ช็อตโชว์โง่ไอ้ควาย เล่นเกมนี้แล้วผมหัวร้อนขึ้นแบบขึ้นมากๆอะ อยากจะทุบโทรศัพท์ทิ้งจริงๆ ไม่มันเกี่ยวอะไร ที่ผมเล่นนั่นไม่ใช่อะไรหรอกไม่มีอะไรเล่น น่าเบื่อมากอะช่วงโควิดอะ มีแผนนะ ตอนผมทำข้อสอบนี่คือแบบ คือแม่งเสียอันนั้นเลยอะ แม่งคือเรียกว่าแบบ เสียใจอะเออพูดง่ายๆคือเสียใจนั่นแหละ แบบอุตส่าห์แบบว่ารีบทำนะคือแบบมันหยุดอะมันดี นะฮะ แล้วมันโควิดระบาดผมนี่คือแบบถอดใจทันทีเลย แล้วพอแบบว่าแม่งเคอร์ฟงเคอร์ฟิวคือมันปิดเทอมก็ดูเหมือนจะดีนะจะได้ไม่ติดโรค ทำลายว่าทำร้ายจิตใจผมอะไอ้โรคเหี้ยนะ อืมหนังก็เลื่อนฉายผมกะว่าจะไปดูหนังซะหน่อย อยากจะทำทุกอย่างอะที่ผมคิดไว้อะ แต่ก็แปลกนะทุกคนคือผม ทำแบบ รีบทำอะเอออยากบางทีก็แบบเหม่ออะ อยากแบบรีบไปอะ มาบ่นเยอะแล้ว ผ่านยากนะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรอะนอกจากแบบมันผ่านไม่ผ่านวะ ตอนนี้มันเมื่อยมือใช่ไหมเลย ไม่ใช่เมื่อยอะไรเราต้องจับหูฟังแหละ ไม้ก็ไม่มีใช่ไหม โอ้ยร่วงเอาตรงๆถ้าเป็นผมผมตกใจนะถ้าร่วงแบบตะเกีย ร่วงแบบถ้าร่วงชีวิตจริงอะ แบบอาจจะข้อเท้าพลิกได้เลยร่วงอะไรเงี้ย แล้วมันอยากจะมา slow motion ให้กูเห็นอีก โอ้โหไอ้ห่า มันหยุดได้นะ สไลด์ชึบอ้าวยัง วิธีทำให้มันช้าลงคือสไลด์แหละ ชึบนี่แหละ เออภาพมันเหมือน TikTok เลยนะผมทำอย่างเงี้ยสีม่วงๆฝนตกแล้วทุกคนเกลียดมากอ่ะคือฝนตกมันควรจะดีใช่ไหมล่ะ มันเป็นตัวนำพาโควิดอ่ะทุกคน ความจริงมันอ่านว่าโควิดนะภาษาไทยอ่ะบอแหวนสระอีดอเด็ก วิทยาศาสตร์อ่ะเออ ชื่อทางการเขาบอกโควิด อืมมันเกือบจะสวยนะแต่กี้หน้าชนไปหนึ่งสเต็ป <laughs> สมัยก่อนที่ผมเล่นนี่คือหน้าชนบ่อยมาก อันนี้คือไม่ใช่ความผิดผมผมไม่ทำเลยเนาะ คืออย่างเงี้ยมันมีวิธีเก็บคือเก็บจากที่สูงอ่ะแล้วหล่นลงมา อันนี้คือผมแม่งไม่ตั้งใจเล่นเลยเมื่อยก็เมื่อย นี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละ ผ่านด่านก็ผ่านได้หนึ่งด่านนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับผม กำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ